พรีเวดดิ้งหวานริมทะเล ตู่ปิยวดี เรียกได้ว่านับถอยหลังเข้าสู่วันวิวาห์แล้วค่ะ สำหรับคู่นักแสดงหนุ่มมาวิน ทวีผล และผู้จัดละครช่องสามทายาทมาลีนนท์อย่างตู่ปิยวดีค่ะ ซึ่งทั้งคู่นะคะก็มีกำหนดพิธีฉลองมงคลสมรสในวันที่ เก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ โดยล่าสุดนะคะว่าที่เจ้าสาวก็ได้ปล่อยภาพพรีเวดดิ้งริมทะเล ออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันค่ะ โดยภาพเซตนี้นะคะก็ทั้งหวานทั้งละมุน แถมยังโรแมนติกสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยเธอได้โพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นไว้ว่า Bride to be หลังจากพรุ่งนี้จะใช้แฮชแท็กนี้ไม่ได้แล้วนะ มาวินวดีพรีเวดดิ้ง โบโบสตูดิโอ มาวินวดี forever หลังจากนั้นต่างก็มีแฟนคลับค่ะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความสวย และแสดงความยินดีกันมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น สวยเหมือนเจ้าหญิงเลย ไม่ได้อวยนะ พูดจริงๆ เป็นเจ้าสาวอีกคนที่มองว่าสวยมากๆ มองเพลินเลย เป็นต้นค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณตู่ปิยวดีและมาวินล่วงหน้าไว้เลยนะคะ